ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับร้านกาแฟวาตาเนะที่เราบอกว่าพี่แพท เพาเวอร์แพทเนี่ยเขาชงกาแฟอยู่ที่นี่นะครับแต่ก็ก่อนที่เราจะไปชิมนะฮะฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง Zooyou Channel ก่อนนะฮะ Subscribe แล้วเราตามเข้าไปไป ครับที่เราบอกว่าเราจะมากินร้านกาแฟของพี่แพท เพาเวอร์แพทฮะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ร้านวาตาเนะครับเป็นร้านของพี่แพทนะแต่ตอนนี้พี่แพทไม่อยู่ครับอยู่กับอาเขา นะครับก็ตอนนี้เขาดูแลอยู่ตอนนี้ไปธุระครับก็เราก็มาดูตัวร้านกันดีกว่านะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมก็มาจนกว่าจะเจอครับ นะครับเขาบอกว่าพี่แพทเข้าเย็นๆครับตอนนี้ผมมาช่วงเวลาประมาณ 11 โมงครับ ก็มาถึงครับที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟที่แบบว่าชิลๆมากครับวันตอนนี้ครับ อากาศเย็นมากครับ จะอยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวมันไก่เฮียวัดครับแล้วก็ บรรยากาศดีมากนะฮะร้านนี้ก็จะมีทุกอย่างนะฮะก็ส่วนมาก กาแฟที่ร้านนี้ใช้เป็นอาราบิก้านะครับ 100% ส่วนที่ใครยังไม่รู้จักพี่แพท Power Pat นะฮะ Power Pat เนี่ยเป็นวงที่ เด็กยุค 90 ทุกคนนี่ต้องรู้จักเลยเพราะว่าเป็นวงแบบว่าสไตล์มีคำญี่ปุ่นมาผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ช่วงนั้นนะครับก็ จะเป็นยุคที่เรามีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นของเชฟก็ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ช่วงนั้นก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าได้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาเยอะมากเลยครับ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้จัดจ้านเลยขนาดนั้นนะครับก็ ซึ่งผมตอนนี้ก็ดูอนิเมะอยู่ด้วย แต่เสียดายนะวันนี้มาไม่เจอพี่แพทครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาจนกว่าจะเจอนะฮะเนี่ยผมกินไวท์ช็อกนะอร่อยมากเลยครับ ครับกินจนหมดแล้วเพิ่งจะถ่ายแต่กี้ก็สั่งนะมากับคนเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ตอนช่วงประมาณเที่ยงแล้วคนยังเยอะอยู่เลยนะครับก็อยากให้มาทานกันครับมาอุดหนุนด้วยวันไหนมาเจอพี่แพท ก็ดีนะครับพี่แพทก็จะอยู่ตรงนี้เห็นเขาบอกว่าจะอยู่ตอนมาช่วงเย็นนะครับก็จะมารับใครแวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพี่แพทกันเลยครับร้านวาตาเนะครับ ร้านนี้ก็ จะเปิดตอนประมาณจะเปิด 7 โมงเช้าครับถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ อยู่กันยาวๆครับ บรรยากาศดีน่านั่งมากเลยครับโทนร้านเป็นโทนสีขาวครับ ไม่ได้มีแต่กาแฟอย่างเดียวนะ ที่เป็นอาราบิก้า 100% นะครับ ก็มี ทั่วไปครับ มีนี่ผมกิน white choc นะครับ ก็อร่อย เป็นยังไงบ้างครับ ร้าน Watane พี่แพท พาวเวอร์แพทนะครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ กาแฟอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง Zooyou Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนอะโอเค ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ